ส่วนทางด้านอุทัยธานีนะครับก็เปิดตัวคว้าสองแข้งต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นโกมิดและก็อีซ่าเข้าร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยคิติยองโกมิดนะครับกองหลังเจ้าของส่วนสูงถึงสองเมตรสองเซนติเมตรชื่อนี้เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับในฟุตบอลไทยลีกเพราะเป็นหนึ่งในแนวรับของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดในฤดูกาลที่ผ่านมา ลงเล่นให้กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดไป สี่สิบ นัดทำไป สาม ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์รวมทุกรายการนะครับเริ่มเล่นฟุตบอลกับปาซิแมนนี่ทีมในลีกท้องถิ่นของฝรั่งเศส และก็เคยอยู่กับทีมเยาวชนของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมนมาแล้ว ส่วนอีกหนึ่งรายนะครับโมฮัมหมัดอีซ่าแม้จะไม่เคยผ่านการค้าแข้งในไทยลีกนะครับแต่ดาวยิงจากซูดานรายนี้นะครับก็นับว่ามีชั่วโมงบินอย่างโชกโชนนะครับเคยเล่นในประเทศอังกฤษนะครับกับหลายทีมดังมาแล้วไม่ว่าจะเป็นอีสต์วิลเซตติงแฮมปีเตอร์โบโรและก็ เอ็ม เค ดอนก่อนล่าสุดนะครับจะย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่กับทางอุทัยธานีเพื่อล่าตะข่ายในฤดูกาลหน้าก็เป็นข่าวล่าสุดนะครับที่อุทัยธานีเสริมแข้งเข้ามาสองราย